สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ เปิดตัวบริษัท Droprich กรุ๊ปจำกัดอย่างเป็นทางการกับงานเพิ่ม skill ติดอาวุธนักธุรกิจ Droprich ฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกปี 2564 จำนวน 260 ล้านบาท โดยการฉลองยอดจ่ายกำไรให้กับสมาชิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอปพลิเคชันสุดยิ่งใหญ่ Droprich แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือ แอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจสุขภาพและความงาม ผู้นำตลาด ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่ มีเพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆมาวันนี้ก็ไม่สามารถมีงานวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้
ค่ะ
คือตอนแรกเรามองเห็นว่ายังไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมอาหารเสริมตรงนี้อยู่เราก็เลยคิดว่ามันเป็นโอกาสนะครับก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้3ค่ายนะ จะเป็น Apple Android แล้วก็ Huawei ได้ทั้ง 3ค่ายแล้วครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยคือเราพยายามที่จะออกแบบแอปพลิเคชันให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด ให้เป็นสากลก็คือในโหมดของ Apple ของ Huawei แล้วก็ของบริษัท Google นะครับ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์
ค่ะ
เป็นการรวมหลายๆแบรนด์ขึ้นมาอันดับแรกก็ต้องตรวจสอบเรื่องคุณภาพก่อนนะครับว่าผ่านอย.ไหมแล้วก็ได้มาตรฐานโรงงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีสินค้าทดลองมาให้สมาชิกได้ลอง test ลองใช้ดูว่าใช้แล้วเกิดผลลัพธ์หรือเปล่า แล้วก็สามารถเซ็นสัญญาเอาเข้าร่วมได้เลยครับ
ค่ะ
คือในอนาคตเนี่ยก็คือเรามีแผนที่จะสเกลไปในระดับที่ภูมิภาคเอเชียครับแล้วก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามที่จะทำเปิดหลายๆประเทศให้มีเป็นสาขาของ Droprich แต่ละประเทศเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงของคนที่ใช้งานมากที่สุดครับแล้วก็แผนของถัดไปก็คือเป็นในเรื่องของการสเกลไปในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่สามารถที่จะทำในเรื่องของ Dropship ได้ ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่วางแผนกันไว้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า
คือคนต่างประเทศก็สามารถกดสั่งได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งโดยแอปพลิเคชันของเราอะครับก็มีการทำในระบบของการแปลภาษาในประเทศต่างๆที่จะไปรองรับที่จะหาลูกค้าในต่างประเทศได้ง่ายขึ้น
อยากจะฝากทุกๆคนนะสำหรับคนที่ อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับบริษัทนะครับ บริษัทจะมีการ train การสอน แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ
สำหรับ Droprich แล้วนะที่ก้าวมาถึงจุดนี้ก็ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะตอนนี้ก็เราเพิ่งเปิดมา1ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของเรานะอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมสร้างธุรกิจดีๆแบบนี้แล้วก็ส่งมอบอาหารเสริมดีๆให้กับคนไทยและคนต่างประเทศกัน